วันนี้จะชวนคุณพ่อคุณแม่มารู้จัก Circle of Security ค่ะ หรือเรียกว่าวงกลมแห่งความมั่นคงนะคะสำคัญมากค่ะที่ผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณพี่ป้าน้าอานะคะ จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนฐานที่ปลอดภัยสำหรับลูกและเด็กลูกหลานของเรานะคะ และในวงกลมนี้เราจะเห็นได้ว่านะคะเด็กเนี่ยจะเริ่มออกไปเผชิญโลกกว้างนะคะ เขาต้องการให้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนและให้กำลังใจเขาในการที่เขาจะเดินออกไปและเผชิญโลกกว้างนะคะ จะสังเกตว่าเด็กๆก็จะหันกลับมามองคุณพ่อคุณแม่เสมอนะคะ เพื่อต้องการให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูแลเขาสนุกไปกับเขานะคะ ยินดีกับเขานะคะ และช่วยเหลือเขาเมื่อเขาต้องการนะคะ ปลอบโยนเขาเวลาที่เขาออกไปแล้วบางทีเขาล้มนะคะบางทีเขาไปเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะทะเลาะกับเพื่อน ก็อาจจะกลับมาเพื่อจะให้เราช่วยจัดการอารมณ์เขาสะท้อนอารมณ์ให้เขารู้ว่าอ๋อเขาเสียใจที่เพื่อนไม่ได้ให้เขาเล่นด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันการออกไปข้างนอกและไปเผชิญโลกกว้างก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีๆ และเจอดอกไม้เจอเพื่อนใหม่นะคะ และหันกลับมาและต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ยินดีไปกับเขานะคะ